สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับผม วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับเป็นหางสยามคูโบต้านะครับผม หาง NC พัดนะครับพัด X นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับนี่ครับ เข้ามาใหม่ห้า หางนะครับ ครับ นี่ครับ NC พัดสยามคูโบต้าครับ ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะนะครับ รุ่นนี้ ตอนนี้สินค้ามาแล้วนะครับ นี่ครับ ถามกันเข้ามาเยอะ หายากครับรุ่นนี้ สินค้าก็มีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็มีเครื่องหยอดข้าวนะครับตาปืนใหญ่นะครับเข้ามาด้วยครับ ตาปืนใหญ่เข้ามาทั้งหมด3เครื่องนะครับ4แถวนะครับ4แถว นี่ครับ มันก็มีครับ นี่ครับหาง NC พัดรุ่นใหม่ครับ มีคาดไถด้วยนะครับ คาดไถนี่มาพร้อมกับหางนะครับ แล้วก็มีชุดมูเล่ด้วยนะครับนี่ครับมูเล่ NC พัดครับ สินค้าเข้ามาใหม่นะครับ กำลังจะเอาลงหน้าบ้านนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามนะครับหรือสั่งจองเข้ามานะครับได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0627545665 0811206955 นะครับ สินค้าเรามีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ทั่วไทยนะครับผม จัดส่งถึงทั่วไทยนะครับ ส่งถึงหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ หางนี่ก็รับประกันคุณภาพ3ปีนะครับนี่ครับ ติดไว้นะครับ3ปีเต็มนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ